หนีการจับกุม ลงมาแล้ว
Thank you for coming, soldier. We hope to see you again soon.
ไหน อืม เป็นอาชีพโล่ไง ที่มันเป็นโล่อะไอ ว่า defense อะ เป็น อยากลองไหม
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
น่าจะใช้ จา จาทาบิ
โอเค let's go
ใช่แต่คราวนี้ว่าหลังจากนี้คือจบบอยต้องรับผิดชอบนะ คือตอนแรก
แน่นอน
First blood.
อืม
โอ้ มาเจอรถเลย
อืม
โอ้ปืนไม่เท่
อ่าโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวพี่แล้วพี่โอนให้ใคร
อาโมลิเก
พี่โอนให้บอยแล้วพี่ไม่เกี่ยวโอนให้คนอื่นนะคือบอยจะจ้างเขามาตอนไหนก็แล้วแต่แต่หลังจากนี้คือบอยต้องรับผิดชอบนะ
โอ้ไม่เจอปืนเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากพี่อีกแล้วนะในเรื่องของการประกันเรื่องแอร์เรื่องไฟ
เจอละ
เยอะแยะเอา
อ้าวมันก็ต้องดูว่ามันมีปัญหาจากอะไรอ่ะถ้ามันรั่ว
โอเคเก็บหมดแล้ว
จากท่อเอา ถ้ามันมีปัญหาจากทาง เครื่องแอร์ก็ต้องรับผิดชอบถ้ามันรั่วเองก็ไปแก้ทางบริษัทที่เขา
กอซ่าเอ้ยอยากเล่นกอซ่า
จะต้องไปใกล้ๆนะ
ยิงไกล
ไม่ฝาแอร์ปิดไม่ได้ตอนแรก
เดี๋ยวนะกอซ่ายิงไกลเหรอ
เวิร์กใช่ไหม
เออก็ไม่เกี่ยว มันก็ปฏิเสธไปว่าไม่เกี่ยว
นาก้า
เอารถมารับแล้วจ้า
คู่คู่
โอ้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 
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แกจะยิงรถฉันไม่ได้
Arrive in 1 minute.
ได้ เพราะมันไม่ใช่ปัญหาของเรา
มีอะไรบ้างโอ้
โอเคงั้นตามนี้นะบอย
โอ้คนนี้มีของเยอะ
อืม ครับน้อง
เดี๋ยวนะเราไป black market ดีกว่า ไปลองรถบินได้ รถบินได้รถบินได้
ก็ยังรัก
Chip terminal is almost ready.
มีฟุตบอลด้วย แต่นั่นมันบอสนี่นะ
หล่น ทำไมซิ่งยังเลยอ้า
The safe zone is collapsing.
เกือบลงน้ำเหมือนตอนนั้นอีกแล้ว
อืม
เอ๊ะเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ โอเค Black market black market มีรถบินได้ใช่ไหม
มีอยู่ในโรงจอดรถ
ไหนเนาะ แวบ
ว้าวบิน
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
รถบิน
ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง เออ ตายซะ
Airdrop has been delivered.
อ๋อ
คันนี้ เวอร์บัส
นี่
คราวนี้เดี๋ยวเรื่อง
มีสองคนมีสองคน
กันไปแล้ว
อีกหนึ่งคน โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
คือ ถ้าเอาอยู่นะแต่คราวนี้ว่า ประเด็นก็คือว่าอย่างเงี้ยเอา
I'm out here.
คือสะท้อนให้เห็นเลยว่าถ้ากูอยู่หรือว่ากูตอนที่เมียพูดอย่างนั้น ถูกไหมไอ้โรดอยู่
ขับเฮลิคอปเตอร์เลยอะง่ายสุดละ
ไอ้ง้อยอยู่ คือความอาวุโสในระดับหนึ่งคราวนี้โอเค การวางตัวของมึงเนี่ย
โอเค let's go
ว่ามึงนะ
จะไปไหม
เขา
อ่าโอเค
เขา
ไปที่ไหนดี
รถ ลงมา
ฮะ
ที่เคยพูดกับเขาว่า นะ คนที่บอก
โอเคเดี๋ยวตามไป
ยิ่งมาก
นะ
บินได้ครับเนี่ย
The airdrop is coming.
โอ้ของจริงฮอตกไปแล้วนะเนี่ย ถึงแล้ว เดี๋ยวนะจอดบนนี้ได้ไหม
Airdrop has been delivered.
โอ้เกมไม่ลงให้
The revived flight will arrive in 1 minute.
ถ้าไปอยู่ยอดเขาดีกว่า
โอ้โห ตรงนี้มีกอซ่า
เจอคนเลย
โอเค ไปไหนต่อดี
ว่าที่อยู่ด้วยกันมันก็คือ
ฮัลโหล
Go
เน็ตเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้ย เจอไอ้ดรอปแล้ว เอ้ยหรือว่าจะเป็นปืนนะ โหถ้าเป็นปืนนี่ดวงดีมาก เพราะว่าแต่งปืนมาครบเซตเลย
เป็นปืน
อ้าปืนใช่ไหม ใช่แล้ว
พร้อมแล้ว
เอ็นนี่เพิ่งอันนี้เพิ่งแต่งมาเลย
ลูกอีกลูก
ทำไมดวงดีขนาดนี้
Airdrop has been delivered.
จอดฮอตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเป็นแบบนี้เป็นรถคันนี้ เรียบร้อย โอเค let's go
อืมทำไมของน้ำมันเป็น
เอ้ยคนยิงคนยิง อุ๊ย เดี๋ยวนะ ฮอระเบิดเหรอ ไม่ นะ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้คนยิงอยู่นะครับก็นึกว่าจะทัน ฮอระเบิดทำไงดี เดี๋ยวเติมก่อนแป๊บหนึ่ง
ดีกว่า
เราจะไปไหนดีอ่ะ
นะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงเขียวๆนี่คืออะไรเนี่ย ไม่เป็นไรมาวิ่งตามมาเลย
โอเค ออกกำลังกายซะแล้ว
Chip terminal is almost ready.
อ่ะ จบ แล้วนะ
พุ่งอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ พุ่งได้ด้วยเหรอ
<laughs> นินจาไง
เออเนี่ยก็มี หลาย
The safe zone is collapsing.
โอ้เก็บหมดแล้วของไม่มีอะไรให้แล้ว
Half of the teams are eliminated.
มีอยู่
ขึ้นบนเขาดีกว่าไปใช้สไนดีกว่า
ขึ้นได้ อู้ได้ปืนไฟฟ้า อู้ แต่ปืนกลนี้ก็ยังสำคัญอยู่ ไม่เอาปืนไฟฟ้าไม่เอาเลย โอเค โอ้ทำไมไปเร็วจัง
แล้ว
กูรู้แล้วคนมึงไม่ ขึ้นมา
Airdrop
กูก็อาศัยมึงให้จบแค่งานนี้ออกไปกูรู้แล้วว่าโอเคถ้ากู คนไม่พอกูไม่รับงานใหญ่
โอ้รอด้วย
ถูกไหม
หาคนให้
เออ ก็ประมาณ
อย่า ลืมว่านี้เป็น
The revived flight will arrive in 1 minute.
สเตล
คนนะเอา
สามารถหาคนได้ แล้วก็สามารถลอยได้ด้วย
Airdrop has been delivered.
บ้านเราเชื่อใจไม่ได้ แล้วมึงจะมีคนเยอะเพื่ออะไรเพื่อรับงานใหญ่เหรอไม่รับงานใหญ่ก็ได้รับงานเล็ก
เดี๋ยวนะ
มันงานใหญ่กับเล็กไม่เกี่ยวเว้ย เกี่ยวที่กำไร
หาคนไม่เจอ
เข้าใจปะ เออถ้าเรารับงานเล็กกำไร
airdrop
ดีเราลดค่าใช้จ่าย fixed cost
โอ้แต่ไกลมากเลย
หารถตรงถนนนู่นดีกว่าไหม
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยคนกูเรื่อง
โอเค ไปกัน
ต้องไป
ออกกำลังกายอีกแล้ว
นี่ขึ้นตรงนี้
เพราะฉะนั้นมัน
อ่ะไหนอ่ะ
ตอนที่ผมจะ
อ่ะ
โอเคเพราะว่า
แถวๆเนี้ยมีคนแน่นอนเลย
เสร็จแล้วเราก็บึ้ม
ไม่เอาก็ออก แล้วก็เอาทุกไป
ไปซะแล้ว
แต่จบงานรู้แล้วว่าต้นทุนเราสูง เราก็ไม่รับงานอีก
ทำไมมันไม่มี glider โชว์มาให้
ถูกไหมแต่มันก็ต้องเอาตัวรอดให้มันจบเป็นงานๆไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือสิ่ง
ไปหารถที่ถนนก่อน
ทำ ก็ต้องดูว่าคุณยังอยู่ไหมถ้าคุณไม่อยู่คุณคุมได้ไหมถ้าคุณคุมได้อยู่ก็ยังโอเคแต่สิ่งที่เราต้องทำให้ชัดเจนว่ามึงจะทำแบบนี้ถ้ามึงอยากจะได้ค่าแรงขึ้นมึงทำให้ดีขยันรับผิดชอบแต่ไม่ใช่เล่น
Airdrop.
มีคนยิง
แง่
ด้วย
ไม่ใช่เล่นเจ้าเล่ห์
ไหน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 
ซึ่งไม่มีใครยอมได้
ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค
Airdrop has been delivered.
มันก็ต้องสอนให้ไป
นะไปหารถก่อนจัดการ
เออ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้
มันไม่ปรับตัว อย่างนี้กูอยู่กูไม่ได้ เพราะกูไม่ สไตล์กูไม่เอาอยู่แล้วกูเป็นคนซื่อ
เดี๋ยวนะไม่เจอใครเลยอะ
ยิงอยู่แถวในบ้านนั่นแหละ นะเจอรถละเจอ
กูไม่คนดีกว่า กู
บ้านเคลียร์โอ้
ไม่ได้
นั่นไงมันอยู่ชั้นล่าง
แล้วก็
ระเบิดควัน
ว่า
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้มันยิงเกาะแตกเลยอะ หลบเก่งเกิน เอ้ย
เฮ้ย โอ้
Don't give up. You can still return to the battle.
เอ้า โอ้
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันหลบเก่งจัง
ก็แต่ มันเขียนว่า งานนี้อยากจะทำก็ทำไม่ทำทำไม่ดีมึงก็ให้มันออก โกยพวกไอ้อิ๋วไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โถ
ไอ้อะไรไว้อ่ะไหนมัน
เก็บแพ็คแล้วไปตรงไหน
มา
ยังไง ลงมาเก็บของ
ได้ด้วยเหรอ
Teammate has scanned your dog tag.
ก็มึงบอกว่าต้องใช้คนเยอะ
Wait for the revived flight.
ใช่ก็บอกต้องใช้คนเยอะก็เอาของเข้ามาเลย
Chip terminal is almost ready.
โอ้ยเจ๋ง
ก็ไปด้วยไงกูต้องการให้เขาไปเรียนรู้ นอกจากเขาจะบอกว่าเขาไม่ทำเองเอออย่างนี้กูเขา
ยังไม่รีวาร์ปเลยอะ
ไปเขาตอนนั้นที่ให้ไปช่วยแล้วไง เพราะตอนแรกมันบอกมันนอนอยู่เฉยๆอยู่ที่ห้อง
You have returned to the battle.
ยังไงต่ออ๋อ
The safe zone is Airdrop is coming.
มาแล้ว
เก็บของมันที่เดิมนี่เดี๋ยวนะโยนอะไรไว้ให้ ยิง
รถล่ม Among Us มาแล้ว
Airdrop.
ปืนยังอยู่ครบใช่ไหม
มีคน
Down to the last 5 teams.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ปืนยัง อยู่
The last revived flight will arrive.
มีปืนพกอยู่
มีงานทำ
ยิงเลยยิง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 
เพื่ออะไรอ่ะ
ตายซะ
ไม่ได้เห็นอะไรกูอยู่ดีมันก็ต้องมีราคาแพงมาก นึกออกปะ
กัน
เออ
หรือว่าไอ้ที่กู
ปืนพกก็ซาได้
ไม่ทำก็ได้กูก็ไม่ได้เดือดร้อนถูกปะ แต่ก็จะทำเพื่อ
อืม
แบบว่าค่าแรงกูก็แพง
ปืนปืนปืน
กูก็บอกเลยที่เกิดทางมาทำ
อ้าวทำไมปืนแม็กเหลือแค่นี้อ๋อพอยังไม่ได้เก็บ
ฟังอยู่ประมาณ
เก็บของเก่าให้หมด
กู
หึ
เออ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 ใคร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 
ตรงนี้
งานที่เป็นค่าของ
ไป
ว่าราคาเท่าไหร่ที่มันควรจะอยู่ได้
อีกสองคน
เออ แต่ไม่ใช่มึงไปกวนลูกน้องว่าลูกน้อง อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่เรื่องของมึงนะแต่กูจ้างมึงกูให้
เนี่ย
มึงต้องอยู่เฮ้ยที่มึงเป็นบริหารลูกน้องมึง
ขอยืมรถหน่อย
เหมือนกู
ไม่เคยเดิน
ของอะไรมาที่
แล้วนายเดิน
ต้องดูว่า budget เรามันได้แค่ไหน
ฮะ
แล้วลูกน้องเราต้องเร่งงานที่จะอยู่ได้
ตรง
แต่ไม่ใช่แบบลูกน้อง
Let's go.
นี้ อัปเต็มเลย
ประมาณ 6,000
อืมไม่เจอใครเลย
อ๋อมีคน
อ้าวติดแล้ว ลองเข้าไปใน safe zone คิดว่าเขาอยู่ใน safe zone กันแน่เลย
ที่กลางถนน
อ่ะ สองสนายสองสนาย เออนี่อันนี้มีปืนก่อน
หลังตัว
Airdrop incoming.
ตาย
Getting close to victory.
เรียบร้อย
ไป
เย้
โอเค วันนี้เราลบได้สมบูรณ์แบบยกเว้นตอนตกเครื่องบิน
ไอ้เมื่อวันที่
ใช่แล้ว
พี่หนุ่ยอ่ะที่บอกว่า
ต่อเครื่องบินยังไม่นับ
นับสิ
ไม่นับ
คนพาทีมตาย
ที่อยู่ที่เรื่องไปกี่ปีบอลรู้ป่ะ เออที่อยู่ฝั่งน้องก็
คนพาทีมพ่ายแพ้
ใช่ใช่มา
เออบอลรู้ไหมว่าเหตุผลอะไร
เมื่อวานเล่นแล้วเดินทางเป็นรูปเลขสี่
เขาเรียกตั้งหน้าตั้งตาเขาแล้วพี่ก็ถือว่าคุณหม่ำคือเจ้านาย
โอเค
โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะ
อุ้ยจะ elite สี่แล้วอะ
นะโปรสองแล้วเนี่ย
เพราะว่าพี่ถือว่า ทำงาน
ได้กำลังใจมาจากกัปตันไพรส์
แต่ต่อไปคือใคร
กัปตันราคา
ใครอ่ะ
เออเขาคือกัปตันของทีม Call of Duty มัน
อ๋อเหรอ
แต่จะเจอเขาใน Modern Warfare
กัปตันไพรส์เหรอ
ใช่กัปตันราคา
กัปตันราคา กัปตันไพรส์ โอเค
โอเคบ๊ายบาย
ไว้เจอกันครับหลานชาย บ๊ายบายเจ๊ไนท์พูดขี้เกียจไหมวันเนี้ย
แต่ ร้านเด็กขายมาเยอะแยะ ลูกค้ามาบอกเออ
ยังไม่พูด
โอเคดีมาก
อันนี้ไม่ได้
บอกเจ๊ไนท์ด้วยห้ามพูดน้าเมฆบอก
โอเค
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายฝันดี ฝันดีครับ
บ๊ายบาย
ผมจะบอกว่า